มาเข้าสู่สถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ใครได้เห็นแล้วก็ชื่นใจเพราะว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ คุณนันทิยาครับ
ใช่ค่ะเน้นว่าคนไทยเนี่ยโชคดีนะคะ และเราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์ของได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยในหลายเรื่องนะคะ
ครับ
เรื่องวัคซีนก็เรื่องหนึ่งจากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงก่อตั้งขึ้น แล้วก็เราก็ได้คุณูปการจากเรื่องนี้เป็นความมั่นคงทางสุขภาพ
ครับ
เรื่องของรถชีวนิรภัยพระราชทานก็เช่นเดียวกันค่ะคนไทยนั้นเนี่ยถือว่าได้รับความสะดวกสบายในการตรวจหาเชื้อนะคะ เพราะว่าเมื่อมีข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่มีความเสี่ยงจำนวนมากที่ไหนเนี่ยรถก็จะขับไปจอดเรียงเลยนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือให้บริการฟรีกับประชาชนด้วยนะคะ แต่ขณะนี้เมื่อสถานการณ์โควิดนั้นกลับมาแพร่ระบาดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายวงกว้างออกไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถชีวนิรภัยเพิ่มเติมอีก 7 คันค่ะ รวมกับของเดิมตอนนี้เป็น 20 คันแล้วนะคะ ซึ่งจะช่วยในการตรวจหาเชื้อเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของประชาชนค่ะโดยรถตรวจเชื้อนิรภัยพระราชทานทุกคันนะคะ จะมีความพร้อมมาทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำรถ และก็อุปกรณ์ในการเก็บตัวอย่างเก็บเชื้ออย่างครบครันทีเดียวค่ะ และประชาชนนั้นได้ใช้ประโยชน์นี้แบบฟรีด้วย
ครับ
ค่ะ
จนที่สมุทรสาครทุกๆเช้าเนี่ยก็จะเห็นรถแบบนี้แหละฮะ
ค่ะ
เข้าไปตามจุดต่างๆ ไปตามตลาดไปตามโรงงานที่มีกลุ่มเป้าหมายที่คุณหมอคุณพยาบาลเขาจะต้องไปตรวจหานะครับนี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพวกเรานะครับ